สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับ ก่อนอื่นยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมทั้งในช่องครูโด่งCoinและครูโด่งChannelซึ่งถือว่าเป็นกำลังใจให้กับครูโด่ง ทำข้อมูลดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะพาเพื่อนๆทั้งนักสะสมมือเก่าและก็มือใหม่นะครับมาทำความรู้จักกับเหรียญ5บาทของในหลวงรัชกาลที่9อีก4เหรียญ4พ.ศ.นี่นะครับซึ่งครูโด่งเชื่อว่าราคากำลังจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับก็ด้วยสาเหตุต่างๆมากมายยังไงติดตามครูโด่งในคลิปนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับครูโด่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วย สำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับก็คือเหรียญ5บาทเหรียญนี้นะครับสำหรับเหรียญ5บาทเหรียญนี้จะเป็นปี 2551 นะครับซึ่งจำนวนการผลิตเนี่ยถึง200กว่าล้านเหรียญพอมีการผลิตแล้วที่สำคัญนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญสุดท้ายของความหนานะครับซึ่งเหรียญ5บาทจะมีทั้งความเหรียญที่เป็นความหนาแบบหนาแล้วก็แบบบางนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเป็นรุ่นนี้นะครับก็คือปี 2551 เช่นกันทั้งแบบหนาและแบบบาง สำหรับเหรียญนี้นะครับที่ครูโด่งอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเก็บนะครับหรือว่าถ้ามีหรือว่าถ้าเกิดมีคนมาซื้อก็อย่าเพิ่งรีบขายนะครับเพราะว่าครูโด่งเชื่อว่าปี 2564 จะมีราคาเพิ่มขึ้นอีกตอนนี้ที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับทั้ง2เหรียญนี้มีพ่อค้านำออกมาขายแล้ว และถ้ามีการนำออกมาขายแสดงว่าต่อไปจะมีการรับซื้อนะครับ เหรียญทั้ง2เหรียญนี้นะครับปี 2551 แบบหนาและแบบบางทั้ง2เหรียญเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ผลิตมาเยอะเหรียญนี้ก็ผลิตน้อยซึ่งทั้ง2เหรียญนี้จะเป็นพ.ศ.เดียวกันแต่ความหนาแตกต่างกันนะครับ นี่คือ2เหรียญแรก เดี๋ยวมาดูอีก1เหรียญนะครับที่ครูโด่งมองว่าปัจจุบันยังพอมีให้เห็นในระบบหมุนเวียนแล้วถ้าเก็บได้รีบเก็บเลยนะครับเพราะมีโอกาสราคาจะขึ้นเกินหน้าเหรียญแล้วก็มีการซื้อขายกันบ้างแบบปะปายนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นที่แพร่หลายเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นปี 2553 นะครับสำหรับ เหรียญ5บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบบางปี 2553 ซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับ 3 หรือลำดับ 4 ก็ได้นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นลำดับ 3 หรือลำดับ 4 ก็มีราคาเริ่มมีราคาซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมแล้ว ครูโด่งยังมองว่าถ้าเพื่อนๆ มีโอกาสรีบเก็บได้เก็บก่อนแล้วอย่าเพิ่งขายนะครับ ปีหน้าราคาสูงเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน นี่ครับ ปี 2553 นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้สำหรับเหรียญนี้ต้องยอมรับว่า เพื่อนๆหลายๆคนหลายๆท่านไม่ได้ให้ความสำคัญเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ซึ่งก็ผลิตจำนวนเยอะแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวติดลำดับ 1 2 3 4 5 อะไรกับเขาด้วย แต่เหรียญนี้กำลังจะมีราคาเกินหน้าเหรียญมากนะครับ นี่คือเหรียญ5 บาทปี 2531 สำหรับเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตสูงถึง 44,503,000 เหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับซึ่งเปลี่ยนจากเหรียญกลมที่มีลักษณะเป็นเรือสุพรรณหงส์นะครับก่อนที่จะเป็น หลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแรก ถึงแม้จำนวนการผลิตถึง 44 ล้านแต่เพื่อนๆเชื่อครูโด่งนะครับว่าเหรียญนี้พอมีผลิตมาก่อนแล้วก็มีการเรียกเก็บนะครับทางกรมธนารักษ์มีการเรียกเก็บเข้าระบบหมุนเวียนออกจากระบบหมุนเวียนเพื่อนำไปหลอมเป็นเหรียญของรัชกาลที่ 10 ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเหรียญปี 2531 นั้นเราแทบจะไม่เจอในระบบหมุนเวียนแล้ว นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆเจออย่าเพิ่งรีบใช้นะครับ อย่าเพิ่งรีบใช้สำหรับเหรียญนี้ปี 2531 นั้นถ้าเป็น UNC นี่ราคาสูงมากแล้วนะครับสำหรับเหรียญ UNC แต่ ราคาที่เป็นเหรียญผ่านการใช้กำลังจะมีการปรับราคาขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆมีเก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารบ่อยๆนะครับ ครูโด่งจะมาอัปเดตราคาให้เป็นปัจจุบันมากที่สุดนี่คือ4เหรียญที่ เริ่มมีราคาแล้วปี 2564 มีราคาเกินหน้าเหรียญสูงแน่นอนครับสำหรับ4เหรียญนี้ นี่คือข้อมูลที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมแล้วก็อยู่ในแวดวงของนักสะสมนะครับ จึงนำมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน ครับผมวันนี้หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับสำหรับความรู้เรื่องเหรียญ5บาท ของในหลวงรัชกาลที่ 9 หลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง รักเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ